สวัสดีครับ เดี๋ยวเชิญอีกแล้วนะครับ วันนี้พบกับหัวข้อที่เรียกว่า half note swing นะครับ ปกติเวลาที่ผมเคย sharing ไว้ใน bass sharing ก่อนๆก็คือการฝึกนับ metronome two four ครับ ซึ่งเวลาเราเล่น two four ที่เป็น quarter note หรือตัวดำเนี่ย มันจะออกมาเป็นแบบนี้นะครับ one two one two three four โอเค ซึ่ง half note swing นะครับ มันจะเป็นพูดง่ายๆ คือแบบเหมือนที่เราเคยเรียนดนตรีตอนเด็กๆ ก็คือ half note half note คือสำหรับแปลเป็นไทยคือเป็นโน้ตตัวตัวขาวอะครับ ตัวขาวที่เราจะชอบโดนคุณครูตามโรงเรียนประถมมัธยมบอกว่าตัวขาวเท่ากับสองจังหวะอะไรแบบนี้ครับ ซึ่ง พอเวลามันไปอยู่ใน ในการเปิด metronome two four หรือว่าเป็นซ้อมแบบซ้อมแบบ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  swing feel ใน two four แล้วเนี่ย โน้ตมันจะมีแค่ สองตัวในหนึ่งห้องที่เป็นจังหวะสี่ส่วนสี่ครับ คราวนี้ข้อดีของการฝึก half note swing มันดียังไง มันดีในกรณีของว่า เพราะเกิดเราเวลาเราฝึก quarter note เนี่ย เราจะดีดตัวดำทุกตัว แล้วเมแล้วเมติกของ metronome อะครับ มันจะตกที่จังหวะสองกับสี่ใช่ไหมครับ ซึ่งมันก็เป็นวิธีการฝึกที่ดี แต่ว่าบางทีเราเราอาจจะไป concentrate หรือว่าไปใส่ใจกับการดีดให้มันตรงคลิก metronome มากจนเกินไปนะครับ แต่พอเราฝึก half note swing ครับ โน้ตมันจะกลายเป็นตัวขาว ซึ่งโน้ตที่เราดีดมันจะตกอยู่ที่จังหวะหนึ่งกับสามซึ่งมันจะสวนทางกับเสียงคลิกของ metronome ซึ่งวิธีคิดเนี้ยผมไม่รู้ว่าใครเป็นคนคิดคนแรกแต่ว่าผม คุณอาจารย์เอิร์ธนะครับนิรินทร์สุรเกียรติพี่ชายผมแนะนำว่าให้ลองฝึกเป็น half note swing แต่นี้เรื่องหลายปีแล้ว แล้วก็ก็สิ่งที่สิ่งได้ได้ได้รับจากการฝึกแบบนี้ ก็คือทำให้เราได้ยินเสียง two four ชัดขึ้น เพราะมันจะสวนขึ้นมานะครับ เพราะงั้นเสียงที่ ได้จากการฝึก half note swing จะเป็นแบบนี้ครับ one two one two three four พอเราเล่นเป็น half note swing เสียงมันก็จะ พอเราดีดปุ๊บเสียงคลิกของ metronome มันจะสวนขึ้นมา ซึ่งทำให้เราได้ยินเสียง swing feel หรือ two four ชัดมากขึ้นนะครับ คราวนี้ พอเราเอาทั้ง quarter note swing แล้วก็ half note swing มารวมกัน มันก็จะเป็นลักษณะ แบบนี้นะครับ ลองดูนะครับ อ่าโทษทีโน้ตที่ผมใช้จะเป็นอ่าเป็น chromatic note ธรรมดาหรืออย่างในในตัวอย่างก็จะอยู่ที่โน้ตที่เป็นโน้ตตัว C C sharp D แล้วก็ D sharp นะครับ ซึ่งในกรณีเวลาเราเล่น quarter note swing เนี่ย โน้ต ตัว pick ของ metronome จะไปจะไปตกกับนิ้ว นิ้วกลางอ่านิ้วกลางแล้วก็นิ้วก้อยนะครับ ซึ่งจะตกกับจังหวะ สอง กับ สี่ พอดี แต่ถ้าเกิดตอนผมเล่น half note swing เนี่ยโน้ตที่ดีดจะเป็นโน้ต ตัว C กับตัว D นะครับ เดี๋ยวลองดูแล้วกันมันจะเป็นยังไง ถ้าเราเอาสองอันมารวมกันนะครับ one two one two three four quarter note half note quarter note half note quarter note half note เห็นไหมครับว่า ลักษณะการฝึกแบบนี้มันทำให้เราได้ยินเสียงคลิกของ metronome มันสวนขึ้นมานะครับ ผมไม่รู้ว่าจะมีประโยชน์กับ เพื่อนๆทุกคนหรือเปล่า แต่สำหรับผมมันค่อนข้างทำให้ผมได้ยินเสียงสวิงชัดขึ้นจริงๆนะครับ ยังไงก็ หัวข้อของการ ทำ bass sharing ในวันนี้ก็จะเป็นเรื่อง half note swing เรื่องนี้นะครับ ยังไงก็ ถ้ายังไงก็ฝากติดตามช anel เราต่อๆไปนานๆนะครับ ขอบคุณมากครับ แล้วก็เออลืมบอกเลยก็ อุปกรณ์ที่อัดในวันนี้ก็เหมือนเดิมนะครับ Cort Rhythmic นะครับเจเปลินนะครับห้าสายนะครับตัววอนัทแล้วก็หัวแอมนะครับ Warwick นะครับ แอล ดับเบิลยู เอ หนึ่งพัน นะครับ ส่วนสายเบสก็เป็นเหมือนเดิมนะครับ rotosound นะครับ Swing หกสิบหก นะครับ สนใจ Product ไม่ว่าจะเป็นของ Cort ของ Warwick ของอ่า rotosound ผม ยินดีให้คำปรึกษานะครับ สามารถติดต่อมาที่เบอร์นี้ได้เลยนะครับ แล้วก็เดี๋ยวผมจะขึ้นแบรนด์ ของอ่า Product แล้วก็แบรนด์ของร้านที่เป็นตัวแทนจำหน่ายให้หลังคลิปด้วยยังไงวันนี้ Bass Sharing ลาไปก่อน สวัสดีครับ